scoutโล Docklands
วันนี้เราจะเริ่มกันที่สถานีรถไฟ Southern Cross นะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆ ก็จะทะลุออกจาก Marvel Stadium เป็น feel เหมือนราชมังเมืองไทย เลียบริมน้ำไปนะคะ จะเจอกับ Library at the Dock และนี่ก็คือวิวห้องสมุดจ้ะ คนชอบถ่ายรูปเหมือนส้มต้องกดถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของริมน้ำก็จะมี Community Mall เหมือนเอเชียทีคเลย เหมือนยันชิงชาที่เป็นแลนด์มาร์ค แต่เราจะตัดเข้าสิ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือ Charity Book ที่จะนำเงินที่ขายได้ไปบริจาค ซึ่งราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 2-4 ดอลลาร์ ราคานี้บ้าไปแล้ว แล้วหนังสือมีให้เลือกเยอะมาก ผมจะกลับมาซ้ำแน่นอน นอกจากนี้ก็จะมีร้านขายของชำจีนนะคะ ที่มีเมล็ดพืชสำหรับคนที่ชอบ ไม่ใช่ส้มแน่นอน เพราะปลูกถั่วงอกยังตาย Woolworths ที่นี่เลิศมาก ไม่วุ่นวาย คนไม่เยอะ มีเวลาที่จะเลือกดูของไม่เหมือนในเมลเซน Find somewhere to eat ส้มซื้อไก่ทอดมานะคะ จาก Woolworths ราคาประมาณ 4 ดอลเดี๋ยวจะมาดูreact ที่จริงใจกันว่าคำแรกจะเป็นยังไง หางหมาที่ออสเตรเลียสวยกว่าผมกูอีก กินเสร็จเราจะนั่ง tram กลับไปที่ Docklands Park ตรงจุดเริ่มต้น เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วอ่อมแกบ ส้มชอบสวนที่มันแบบมีความแบบเป็น slope ลงมาแบบนี้มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบนี้ <laughs> เฮ้ยสบายวันนี้เดินเยอะมาก